ตั้งใจฟังเทศน์ฟังธรรม ดำรงสติสัมปชัญญะ การดำรงสติสัมปชัญญะ เราจะต้องรู้อยู่เสมอว่า จะต้องดำรงไว้ที่ไหน หากว่าป่านนี้เราปฏิบัติมานานขนาดนี้ เรายังไม่เข้าใจความหมายของคำว่าการดำรงสติสัมปชัญญะไว้ที่ไหนเนี่ย เรียกว่าเรายังเป็นคนด้อยการฝึกฝนกันอยู่ เรายังไม่ใช่ผู้เจริญในธรรม อย่างยิ่ง เวลาครูบาอาจารย์ท่านเทศน์ท่านก็จะต้องเทศน์ทางภาคปฏิบัติให้เราฟัง ไม่ใช่เทศน์ ทางภาคตำรา แบบเข้าห้องเรียน อะไรต่างๆ ท่านจะต้องมีความสามารถเทศน์ทางภาคปฏิบัติให้เราฟังนั้นจึงจะเกิดประโยชน์สูงสุด เมื่อเราบอกว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรมกันมานานแล้ว แล้วถ้าหากว่าเรายังไม่เข้าใจความหมายของ คำว่าการดำรง สติสัมปชัญญะ ดำรงสติสัมปชัญญะไว้ที่ไหนเราก็ไม่เข้าใจ นั่นคือเราเป็นคนด้อยการฝึกฝนเราเป็นผู้ที่ยังไม่เจริญในธรรมเลย นั่นคือนับว่าเสียเวลา ในการฝึกฝนมาเป็นเวลาช้านานนับว่าเปล่าประโยชน์จริงๆไอ้แค่สองคำ คือความหมายของคำว่าดำรงสติสัมปชัญญะเวลาท่านเทศท่านบอกว่าให้ดำรงไว้ซึ่งสติสัมปชัญญะเราก็ยังไม่เข้าใจว่าจะต้องตั้งไว้ที่ไหน ดำรงสติสัมปชัญญะไว้ที่ไหน พวกเราก็ยังไม่เข้าใจ ฉะนั้นเราต้องรู้ นั่นคือปัญญามันไม่เจริญ เราเคยเป็นคนเงอะเงอะงันงันมาก่อน เป็นผู้ลุ่มหลงขาดสติขาดสัมปชัญญะเนี่ย เวลาเรามานับถือพระรัตนตรัยเนี่ยนะ เรามาได้ ปฏิบัติธรรมเนี่ย จากคนที่เป็นคนเงอะเงอะงันงันเป็นคนที่ไร้สติไร้สัมปชัญญะขาดสติขาดสัมปชัญญะตลอด อยู่อย่างประมาทเนี่ย ท่านก็สอนให้เรา เจริญให้มีสติสัมปชัญญะขึ้นมาจนได้จากที่เราประมาทท่านก็สอนให้เราไม่ประมาท ฉะนั้นเราจึงต้อง รู้จักสำรวมปฏิบัติ รู้จักเห็นประโยชน์ในการปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนนั้น ปัจจุบันเนี่ยการรับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออกตลอดกาลเวลานั้น แผ่ความรู้สึกตัวทั่วร่างกายไว้ตลอดกาลเวลาให้ได้ มีความหนักแน่น มีความองอาจกล้าหาญทั้งทางกายและทางจิตใจต้องไปพร้อมกันตราบใดที่ร่างกายนี้ยังมีกำลังวังชาอยู่ก็ต้องทำความองอาจ กล้าหาญ ในการเดินจงกรมและนั่งสมาธิอย่างเข้มแข็งมีพลังทั้งทางกายและทางจิตใจให้เกิดขึ้นไปพร้อมกัน จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ ยกเว้นว่าร่างกายเราป่วยเราไข้แก่ชราหนักๆเข้าเดินไม่ไหวอะไรไม่ไหวจริงๆป่วยไข้จริงๆนั่น ร่างกายมันก็ไม่สามารถที่จะเข้มแข็งต่อไปได้แต่จิตใจของเราต้องเข้มแข็งต่อไปได้ จิตใจเข้มแข็งต่อไปได้ก็ต้องเข้มแข็งด้วยสติ ด้วยสัมปชัญญะด้วยสมาธิด้วยปัญญาของเราด้วยความเพียรความอดทนในจิตใจของเรานั้น เรียกว่าจิตใจเข้มแข็งด้วยพลังธรรมนั่นเอง ปัจจุบันทุกๆขณะเนี่ยแหละ เราจะเป็นผู้ประมาทขาดสติขาดสัมปชัญญะหรือเปล่า มัวปล่อยให้จิตใจจมอยู่ในนิวรณธรรมทั้งห้าจมอยู่ในความง่วงเหงาหอนอนในความคิดนึกปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงเป็นต้น วัดใจกัน ปัจจุบันเนี่ยถึงบอกให้ทำเอาใหม่ทำเอาใหม่ทำเอาใหม่ปัจจุบันอย่างเดียว อดีตจิตเคยสงบดีไปแล้วมันก็ดีไปแล้วมันก็ผ่านไปแล้วปัญญาเคยเกิดดีเลิศมันก็ดีเลิศไปแล้วผ่านไปแล้วอดีตนั้นไม่มีความหมายอันใดที่เราจะไปเอามาพูดเอามาคุยแล้วเราละทิ้งการปฏิบัติบำเพ็ญอย่างเคร่งครัดในปัจจุบันนี้มันก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าใจของเรายังไม่วิมุตติหลุดพ้นแบบพระอรหันต์แบบพระพุทธเจ้าเราจำเป็นที่จะต้องเคร่งครัดในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกันต่อไปในปัจจุบันนี้ เราต้องไม่มองข้ามในปัจจุบันนี้ไม่มองข้ามร่างกายนั่งลมหายใจเข้าออกไม่มองข้ามสติสัมปชัญญะรับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออกตลอดเวลา ไม่มองข้าม พุทธภาวะดั้งเดิมแท้ของเราซึ่งปราศจากความคิดอย่างสิ้นเชิงเราต้องสลายปล่อยวางความคิดออกไปให้หมด ไม่ว่าจะเป็นความคิดดีชั่วชนิดไหนคิดด้วยความอยากไม่อยากสลายปล่อยวางให้หมดกิเลสความอยากทั้งหมดสลายปล่อยวาง สลายปล่อยวางออกไปให้หมด เข้าถึง หัวใจพุทธภาวะดั้งเดิมแท้ของเราให้ได้ แจ่มจรัสแจ่มแจ้งมัน ลึกซึ้งถึงมัน ครบพร้อมไปด้วยสติและสัมปชัญญะสมบูรณ์บริบูรณ์ แนบรู้ไว้กับร่างกายลมหายใจเข้าออกตลอดเวลาสลายปล่อยวางความคิดตลอดเวลานั่น นี่คือปัจจุบันเป็นสิ่งสำคัญ นี่แหละเราจะประมาทขาดสติสัมปชัญญะหรือไม่ประมาทมันขึ้นอยู่ตรงเนี้ย เวลายุงไม่กัดอะไรต่างๆเนี่ย ตื่นตัวดีเหลือเกิน เวลายุงกัดเนี่ยตื่นตัวดีเหลือเกินเวลายุงไม่กัดนี่ไม่เห็นตื่นตัวอะไรเลยมีแต่จะนั่งหลับนั่งหลับอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้ พฤติกรรมอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้ นี่คือการพัฒนาด้อยการฝึกฝนด้อยการพัฒนา การเวลาไม่ควรหลับก็ต้องไม่หลับแต่ปล่อยให้หลับไหล ปล่อยให้จมไปในความง่วงมันใช้ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ คนพาลมักจะมีข้ออ้างเสมอคนพาลน่ะคนพาลคนหลงเนี่ย มักจะมีข้ออ้างเสมอ ข้ออ้างว่าไม่มีเวลาบำเพ็ญไม่มีเวลาปฏิบัติ เวลาเกิดความง่วงเหงาหอนอนทางร่างกายขึ้นมาคนพาลมักจะอ้างเสมอชอบอ้างว่ามันเป็นเรื่องของร่างกายมันเป็นเรื่องของร่างกาย แต่พระพุทธเจ้าท่านสอนน่ะสอนยังไงครูบาอาจารย์ท่านสอนยังไง ท่านสอนให้รู้จักปราบความง่วงให้ได้ท่านต้องการให้ปลุกประสาททางร่างกายให้ตื่นตัวท่านไม่ต้องการให้นั่งง่วงเหงาหอนอนท่านไม่ต้องการให้นั่งหลับ เวลาพระพุทธเจ้าท่านสอนพระโมคคัลลานะน่ะเห็นไหมล่ะ ท่านสอนให้ ท่านสอนให้แก้ไขเรื่องความง่วง นั่นน่ะ แก้ไขด้วยอุบายวิธีสารพัดเพ่งความว่างบ้างเพ่งแสงสว่างบ้างนะเพ่งลมหายใจกั้นลมหายใจบ้างนั่นน่ะ นึกถึงนิมิต แสงสว่างบ้างนั่นน่ะนึกถึงธรรมะตึกตองธรรมะบ้าง ท่านต้องการให้แก้ไขความง่วงบ้าง นั่นน่ะ เมื่อแก้ไขในวิธีต่างๆไม่หายแล้วท่านก็บอกให้เดินจงกรม ถ้าเดินจงกรมไม่หายท่านก็ให้เอาน้ำลูบหน้าเอาไม้ปั่นหูแยงหูเพื่อให้ความง่วงมันหายไปเห็นไหมล่ะ แล้วเราเป็น ดูพระศาสดาดิเป็นผู้เลิศ เป็นผู้ประเสริฐขนาดไหนล่ะเป็นผู้เลิศด้วยปัญญามหาศาลขนาดไหนแล้วพวกเราล่ะขี้ทูดกุดถังพวกเรานี่ไงพวกเรามันคือใครมาจากไหนล่ะ ทำไมไม่เห็นเลยไม่เห็นว่าพระพุทธเจ้าสอนยังไงพระธรรมสอนยังไงพระอริยสงสาวกเนี่ยผู้ที่ท่านดับนิวรณ์ห้าดับกิเลสมารได้ท่านสอนยังไงล่ะ ครูบาอาจารย์ท่านสอนยังไง คนพาลคนหลงเนี่ยมักจะอ้างไปเรื่อย อ้างว่าไม่มีเวลาปฏิบัติ เวลาเกิดความง่วงขึ้นมาเนี่ยเอาชนะไม่ได้เอาแต่นั่งหลับเอาแต่นั่งหลับบอกว่ามันเป็นเรื่องของร่างกาย และผลสุดท้ายจิตใจก็หลับ จิตใจก็ประมาทขาดสติมีแต่นั่งหลับ จิตใจก็จมไปในความหลับอยู่ในภพมืดยังไม่เห็นโทษเลยนี่คือคนพาลคนหลง ไม่รู้ซึ่งหลักธรรมคำสอนไม่รู้ลึกซึ้งซึ่งหลักธรรมคำสั่งสอนไม่บูชาซึ่งหลักธรรมคำสั่งสอน ไม่ปฏิบัติบูชาซึ่งหลักธรรมคำสั่งสอนเอาแต่พาลเอาแต่หลง มันใช้ไม่ได้ พาลไปเรื่อย เวลามีคำสอนมาขัดเกลาเอาหน่อยก็ทนไม่ไหว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไม่เป็นเช่นนั้น ไม่เป็นดังเช่นคนพาลคนหลง ปัจจุบันเนี่ยสำคัญ วัดใจกันที่ปัจจุบัน ทำเอาใหม่ทำเอาใหม่ปัจจุบันนี้อย่างเดียวทำเอาใหม่อย่างเดียว มันไม่มีความหมายอันใด ในอดีตแม้ว่ามันจะเคยภาวนาดีเคยจิตสงบดีมามากมายไก่กองขนาดไหนอดีต การปฏิบัติเนี่ยศรัทธามันต้องแรงกล้าความเพียรต้องแรงกล้าเสมอ ถ้าศรัทธาแรงกล้าความเพียรแรงกล้าเนี่ยนิวรณ์หายหมดเลย ความฟุ้งซ่านจะหายไป และสติสัมปชัญญะก็จะเต็มเปี่ยม บริบูรณ์สมบูรณ์ อยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลานั้นได้ ประโยชน์ปัจจุบันนี้เท่านั้นน่ะ ความหมาย ให้เข้าใจความหมายให้ลึกซึ้งถึงความหมายของคำว่าทำเอาใหม่ทำเอาใหม่ เนี่ยแล้วเราจะชำนาญ ในสติมรรคสมาธิมรรคสัมปชัญญะมรรคปัญญามรรค ปัญญามรรคกำหนดรู้ดิกำหนดรู้พิจารณากายเวทนาจิตทำให้ชำนาญเข้า ปัจจุบันเนี่ยสิ่งสำคัญมากเลย เราต้องการข้ามเวทนาเนี่ยเวทนาเล็กเวทนาน้อยเวทนาใหญ่เนี่ยเราต้องเป็นเจ้าแห่งร่างกระดูกให้ได้คือสติเป็นไปในกายสติเป็นไปในร่างกระดูกส่วนต่างๆเป็นต้นนั่นแหละ แล้วเราจะนั่งในทนทานมากทนนานมาก แต่เบื้องต้นเนี่ยอยากจะบอกว่าเบื้องต้น คือไม่ยกเว้น อยากจะพูดเสียใหม่ว่า ไม่ยกเว้นไม่ว่าคนเก่าคนปฏิบัติใหม่หรือเก่าก็ตาม ถ้ายังเอาแต่นั่งหลับไหลอยู่เนี่ยใช้ไม่ได้ บางทีต้องเดินจงกรมช่วย จิตใจเนี่ยการพัฒนาการเนี่ยสำคัญมาก ฉะนั้นน่ะอดีตเคยภาวนาดีมาขนาดไหนก็ตามนะ ปัญญาเคยเกิดเลิศเลอดีขนาดไหนก็ตามนะครูบาอาจารย์ท่านจะปล่อยวางหมดเลยนะ เวลาทุกที ทุกครั้งที่ท่านเข้าที่เดินจงกรมนั่งสมาธิเนี่ยท่านจะไม่นึกถึงเลยท่านจะไม่นึกถึงอารมณ์อันเก่า สมาธิอันเก่าปัญญาอันเก่าที่เคยได้รับเคยดีเลิศเลอประเสริฐขนาดไหนก็ตามท่านไม่สนใจหรอกท่านจะสนใจการกำหนดจิตเป็นปัจจุบัน อันนี้พูดถึงว่า ระหว่างที่ท่านภาวนานะที่ในระหว่างที่ยังเดินทางอยู่ที่ใจของท่าน ยังไม่ได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุด ยังไม่ได้บรรลุซึ่งอรหันตมรรคอรหันตผล นิพพานหนึ่งยังไม่ได้หลุดพ้นเด็ดขาดสิ้นเชิง เวลาท่านกำหนดจิตภาวนาเนี่ย เวลามีโอกาสเข้าที่เดินโยกมนั่งสมาธิภาวนาเนี่ยนะ ท่านจะกำหนดเป็นปัจจุบันท่านจะทำเอาใหม่ทำเอาใหม่เป็นปัจจุบันอย่างเดียวท่านจะไม่ไปสนใจอดีตเลยผลสุดท้ายแล้วท่านก็เลยชำนาญไงชำนาญในการเจริญสติมรรคสมาธิมรรคปัญญามรรคในปัจจุบันนี้ ท่านก็เลยเข้าสมาธิได้ คือท่านก็เลยเข้าสมาธิเป็นปัจจุบันได้แบบเนี้ย เพราะว่าท่านเข้าใจวางจิตวางสติวางสัมปชัญญะวางจิตให้พอดีให้เป็นกลางให้สลายปล่อยวางความคิดตลอดเวลาท่านก็เลยเข้าสมาธิได้ชำนาญ เนี่ยรู้หรือเปล่าปัจจุบันนี่แหละ ปัจจุบันนี้เอง ท่านจะคำนึงถึงแต่ปัจจุบัน ท่านจะกำหนดสติกำหนดสัมปชัญญะเป็นปัจจุบันท่านจะไม่คำนึงถึงอดีตอนาคตเลย ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนไว้ว่า บุคคลไม่ควรอาลัยอาวรณ์ กับอดีตที่ล่วงไปแล้วนั้น และบุคคลไม่ควรพะว้าพะวงถึงสิ่งที่เป็นอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ผู้ใดเห็นธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ ผู้ใดเห็นธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ ก็ครูบาอาจารย์ที่รู้ดีรู้ชอบในระหว่างการเดินทางนั้นหรืออุบาสกอุบาสิกาผู้รู้ดีรู้ชอบ ตามพระธรรมตามที่ครูบาอาจารย์ท่านเทศนั้นน่ะ เขาก็จะเห็นปัจจุบัน ผู้ใดเห็นธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ ก็คือเห็นร่างกายนั่งปัจจุบันเห็นลมหายใจเข้าออกในปัจจุบันเห็นสติเห็นสติเนี่ยสำคัญเห็นความรับรู้กายนั่งลมหายใจเข้าออกตลอดเวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเป็นเสาหลักของจิตใจ เขาก็อยู่ตรงนี้ เขาก็หมั่นพอกพูนหมั่นบำเพ็ญ เขาเห็นสัมปชัญญะ ตลอดเวลา เขาเห็นความรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลาเขาไม่ยอมเผลอไผลไปไหนเลย เนี่ยเขาเห็นการสลายปล่อยวางความคิดเนี่ยว่าเป็นของดีผลสุดท้ายแล้วเขาก็เห็นแจ้ง ใจพุทธภาวะดั้งเดิมแท้ของเขาเขาก็เห็นแจ้งกันหมดครูบาอาจารย์ท่านก็เห็นแจ้งหมด อุบาสกอุบาสิกาผู้ประเสริฐ ผู้ใฝ่การบรรลุธรรมเขาก็เห็นได้เห็นแจ้งได้เราก็เห็นแจ้งได้เหมือนกัน ถ้าหากเราเห็นปัจจุบัน เห็นธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ ผู้ใดเห็นธรรมในปัจจุบันไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ สติปัญญาเห็นขันธ์ห้าเกิดดับอย่างหนึ่งเห็นขันธ์ห้าสักแต่ว่าขันธ์ห้าด้วย เห็นขันธ์ห้าสักแต่ว่าขันธ์ห้า ก็ตามก็ถูกต้องเห็นสักแต่ว่าขันธ์ห้าด้วยเห็นสักแต่ว่าเกิดดับด้วยเป็นธาตุเป็นขันธ์ แล้วเข้าใจกำหนดปล่อยวางคือปัญญามันเห็นแจ้งมันก็ปล่อยวางเห็นความมีสติความมีสัมปชัญญะ เห็นความที่จิตผ่องแผ้วใสสะอาดบริสุทธิ์เสมอ ก็ด้วยการมีสติมีสัมปชัญญะอย่างต่อเนื่องนั่นเอง เห็นแบบเนี้ยแล้วจะไม่เสื่อมคลายจากการปฏิบัติธรรมเลย ไม่ใช่นู่น เคยปฏิบัติเคยภาวนาดีในอดีตแล้วก็เอาอดีตมาพูด จนลืมปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดในปัจจุบันนี้มันก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่าใจของเรายังเดินทางอยู่ยังไม่หลุดพ้นอย่างเด็ดขาดสิ้นเชิง เรายังไม่สามารถที่จะเป็นผู้พิชิตมารกิเลสอย่างเด็ดขาดสิ้นเชิงได้ ในเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเราก็ต้อง อยู่อย่างไม่ประมาทขาดสติสัมปชัญญะ วิธีดัดสันดานของตนน่ะเราต้องรู้จักดัดสันดานของตน อย่างเช่นเวลาเรานั่งไปเนี่ยยุงมันไม่กัดเวลายุงไม่กัดเนี่ยโอ้ เวลายุงมันไม่กัดเนี่ยเอาแต่นั่งโยกเอาแต่นั่งหลับ แล้วพอเวลายุงกัดก็รู้สึกตัว งั้นยุงกัดก็ดัดสันดานซะไม่ต้องไปไล่มัน ไม่ต้องไปกลัวตาย รู้จักพีชีพบ้างสิ ปฏิบัติธรรมแบบพีชีพเนี่ยแบบสละชีวิตร่างกายและจิตใจรู้จักไหมล่ะ เพราะว่ายามเวลาที่มันยุงไม่กัดมันไม่เจ็บก็เอาแต่นั่งหลับอ่ะ เนี่ยคนพาลคนหลง เวลายุงกัด ขึ้นมาเจ็บขึ้นมาถึงเพิ่งรู้สึกตัว เนี่ยยุงมันเตือนสติแล้ว ก็ไม่ต้องไปไล่มัน ก็ดำรงสติสัมปชัญญะกำหนดจิตใจต่อไปเลย หัดดัดสันดานตัวเองซะบ้างสิ เนี่ยคนเรามันต้องรู้จัก รู้ลึกซึ้ง รู้ลึกซึ้ง ถึงความหมายของคำว่าทำเอาใหม่ทำเอาใหม่ ทำเอาใหม่เจริญเอาใหม่ทำเอาใหม่ปัจจุบันนี่แหละ สิ่งสำคัญ อย่าได้ประมาทนอนใจ เพราะฉะนั้น ปัจจุบันเท่านั้นแหละ ที่มีค่าที่สุด สลายปล่อยวางความคิดออกให้ชำนาญ หรือว่าใจของเรามันมีความติดข้องมันมีความยึดมั่นเรื่องใด เรื่องใดเรื่องหนึ่ง มันมีความวิตกกังวลใจแบบรุนแรง แบบชนิดที่เรียกว่า ปราบไม่ลงสักทีหนึ่ง ละวางไม่ลงเลย เมื่อเราละวางไม่ลงเราจะมาดำรงสติสัมปชัญญะให้มั่นคงรู้อยู่กับกายให้ต่อเนื่องมันก็ทำไม่ได้เมื่อเป็นดังนั้นแล้ว เมื่อเป็นดังนั้นแล้ว เราก็หัดใช้สติปัญญาใคร่ครวญพิจารณา หลักธรรมสามประการให้เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน ให้เห็นทุกข์ให้เห็นโทษ ในสิ่งเหล่านั้น แล้วให้เห็นใจที่มันวิตกกังวลยึดมั่นให้เห็นโทษมันด้วย ว่าใจที่วิตกกังวลยึดมั่นถือมั่นเนี่ยมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์แล้วมันเป็นความทุกข์ใจ เนี่ยให้เห็นโทษมัน ถ้าหากว่าเราเห็นโทษของใจที่ยึดมั่นใจที่วิตกกังวลเนี่ย ต่อไปเราก็จะเอาชนะมันได้ดับมันได้ ดับใจที่วิตกกังวลยึดมั่นถือมั่นทุกใจนี้ได้เราจะดับมันได้ เมื่อดับมันได้เราก็ดำรงสติดำรงสัมปชัญญะ ไว้กับร่างกายนั่งลมหายใจเข้าออกแผ่ความรู้สึกตัวทั่วร่างกายตลอดกาลเวลาไว้ หรือเราเลิกนั่งสมาธิไปแล้วก็ตาม ก็รู้จัก ดำรงสติสัมปชัญญะต่อไปนั่นแหละ ฉะนั้นปัจจุบัน การเข้าถึงปัจจุบัน เข้าถึงปัจจุบันของกายเคลื่อนไหวยืนเดินนั่งนอนทั้งวัน นั่นแหละเข้าถึงปัจจุบันเข้าถึงความเป็นปัจจุบันเข้าถึงสติสัมปชัญญะนั่นเอง ในความเป็นปัจจุบันนี้เข้าถึงสติปัญญาในปัจจุบันสติปัญญาในปัจจุบันนั้นหมายถึงต้องเป็นตัวสติตัวปัญญาชนิดที่เรียกว่า รู้เท่าทันสัญญาอารมณ์ความคิดนึกกิเลสมาในใจตน เข้าถึงสติปัญญาในปัจจุบัน และสติปัญญาในปัจจุบันนั้นก็เป็นไปเพื่อสลายปล่อยวางตลอดคือเป็นไปเพื่อ สลายปล่อยวางสัญญาอารมณ์ความคิดนึกปรุงแต่งกิเลสมารต่างๆออกจากดวงใจเสมอ และดำรงไว้ซึ่งสติสัมปชัญญะ รู้ตัวทั่วพร้อมอยู่กับร่างกายตลอดกาลเวลาชัดเจน เข้าถึงปัจจุบันด้วยอาการเช่นนี้ นั่นแหละเราถึงจะเป็นผู้เจริญในธรรมได้ นี่แหละทำเอาใหม่ทำเอาใหม่อยู่อย่างนี้แหละ เราถึงจะเป็นผู้เจริญในธรรมได้อย่างแท้จริง ตั้งสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม แล้วก็ให้กำหนดจิตภาวนาต่อไป เดี๋ยวจะหยุดเทศ เอวังพอสมควรแก่เวลา